สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวันนี้มีอดีต วันนี้เราจะพาย้อนอดีตไปดูจุดเริ่มต้นของเครื่องเล่นเกมระดับตำนานที่สร้างความสนุกให้กับคนทั่วโลกกันค่ะ วันนี้มีอดีต ในวันที่ 4 มีนาคม พศ 2543 เป็นวันที่เหล่าเกมเมอร์ในญี่ปุ่นต้องจดจำ เพราะ Sony Computer Entertainment ได้เปิดตัวเครื่องเล่นวิดีโอเกม Sony PlayStation 2 เป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น PlayStation 2 เป็นเครื่องเกมที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุคในยุคนั้น รองรับการเล่นเกมแบบกราฟิก 3 มิติที่สมจริง และยังสามารถเล่น DVD ได้ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากในเวลานั้น ในวันเปิดตัว Sony PlayStation 2 มีเกมพร้อมให้เล่นถึง 10 เกม รวมถึงเกมดังอย่าง Ridge Racer 5 และ Tekken Tag Tournament ทำให้ผู้คนแห่กันไปซื้อตั้งแต่เช้าตรู่จนสินค้าหมดเกลี้ยงภายในไม่กี่ชั่วโมง PlayStation 2 ได้กลายเป็นเครื่องเล่นเกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาล โดยมียอดขายกว่า 155 ล้านเครื่องทั่วโลก PlayStation 2 ไม่ใช่แค่เครื่องเล่นเกม แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเกมและความบันเทิง ทุกวันนี้แม้จะมี PlayStation 5 แล้ว แต่ PlayStation 2 ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของเหล่าเกมเมอร์ และเกมหลายเกมจากยุคนั้นยังคงถูกพูดถึง หรือถูกนำกลับมาสร้างใหม่ในปัจจุบัน น้องเมมว่าความสนุกแบบนี้แหละที่ไม่มีวันเก่า เพราะการรู้อดีตต่อยอดอนาคตได้ แล้วพบกันใหม่กับรายการวันนี้มีอดีต บาย บายบายนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่วยกดเป็นกำลังใจให้น้องเมมและทีมงานด้วยนะงับ เย้